ทำอะไรคะ
รีดผมจ้า
หนีบผมบ่เฮ้ย เตรียมตัวไปไสเฮ้ย
ไปโคตรบาค่ะ จะไปเบิ่งธุรกิจของเจ้าของจ้า
อ๋อ ไปเบิ่งธุรกิจโตบ่เฮ้ย สิไปโคตรบาธุรกิจโตเนาะเฮ้ยเนาะ เออ เนาะ เออ
นี่ก็โต๊ะเครื่องแป้งอ่ะ ของเมียเฮาตัวละแสนน่ะ
โอ้ โต๊ะเครื่องแป้งเมียโตเฮ้ย เพื่อแพงเลยเฮ้ย
เออ สุดยอดเลย
เป็นแสนพุ้นบ่เฮ้ย
เฮาซื้อเมียเฮาตัวละแสน
อันบ่เฮ้ย
ตัวมา ป้า ตัวพักผ่อน
ผัวเจ้าคือจบคือดีแท้เจ๊
บ่ต้องเกรงใจเด้อ
บ่ต้องเกรงใจ อ้าว จ้า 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 หนีบเลยผม
บ่ต้องเกรงใจ บ่ต้องเกรงใจ
จ้า
ตัวพักผ่อนบ่เฮ้ย เมียตัวขับรถมาไกล
เออ
พักผ่อน พักผ่อน
เมียเฮาพักผ่อนเฮ้ย ขับรถมาไกลแฮงเฮ้ย
โอเคเลย เดี๋ยวเฮา
ตามสบายเลยเฮ้ย
เพราะว่าเฮาจะต้องไปเบิ่งธุรกิจเฮามื้อนั้นเฮ้ย
เออ เออ เฮาไปนำแน่ได้บ่เฮ้ย
เฮาสิไปพาตัวไปแนะนำตัวดอก
เออ โอเค โอเค
ลูกน้องเฮาเพอร์เฟกต์แฮง
จ้า จ้า จ้า
เด็กเสิร์ฟเฮาเพอร์เฟกต์
เออ จ้า จ้า นี่ลูกโตนี่เฮ้ย ลูกโตพร้อมแม่นบ่นี่เฮ้ย เอาลูกโตเป็นตาซัง เป็นตาฮัก เป็นตาแพงแท้เฮ้ย
ไหวป่ะพ่อ
เออ เดี๋ยวเฮา เออ ลูกโตชื่อเวนิสบ่เฮ้ย เออ ป้า เฮือนโตเป็นตาอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้ย เฮือนบ้านเฮา แม่บ้านเฮาก็เป๊ะเฮ้ย
แม่นบ่เฮ้ย
เออ แม่บ้านเฮาก็เป๊ะ
แม่บ้านโตก็เป๊ะขนาดเนาะเฮ้ยเนาะ
เอ้ย เฮ็ดงานดีขนาด เฮือนสะอาดสะอ้าน
แม่นบ่เฮ้ย อู้ เตียงนอนโตคือเป็นตาออนซอนแท้เฮ้ย
โอ้ย เฮาซื้อมา 300,000 เฮ้ย
300,000 บ่เตียงนอนนี่ ป้า
เมียเฮานอน
แม่นบ่เฮ้ย
เอามา เมื่อยบ่ อันไปปล่อยขับรถมาเมื่อยบ่
โอ้ย บ่ได้ เสื้อหลุดตั้งหลังแล้ว
<laughs>